สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการ DMC Cast Gaming นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม <coughs> Hitman Blood and Money เอ้ยไม่ใช่ เกม Saints Row The Third นะครับ แค่แต่งตัวให้เป็น Hitman Hitman ปกติจะมีบาร์โค้ดอยู่ตรงหนังกระบาลนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นหน้าผากแล้ว Hitman ภาคใหม่ โอ้โห เอาไอ้หลวดไม่เลิก ไปเคลียร์กับไอ้หลวดก่อน ค่อยไปทำภารกิจต่อ อ่ะยิงให้โดนดิ ยิงให้โดนดิ เอา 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 เฮ้ย อืม เออ โอ้โห โอ้ ชนทีนี้เลือดลดพวบอะ ระดับ hard นี่มัน โอ้โห ทรมานจริงๆ ไหน โดนรถตำรวจแล้วกัน แล้วเราก็ เราก็เปิดเพลงล็อกๆด้วย ได้ยินแต่เสียงรถ <laughs> ไม่ได้ยินเสียงเพลงไง ทำภารกิจเลยละกัน จู่ๆเล่นไปเล่นมา ได้ตังมา สิบสอง ล้าน มาได้ไงไม่รู้ สงสัยเกิดบั๊กก็เลย อัพนู่นอัพนี่เต็มไปหมดเลย เริ่มทำภารกิจเลยละกัน จากไอพีทเพื่อนยาก ยังไม่มีรถเป็นของตัวเอง เอารถตำรวจไปก่อน <coughs> ไอ ทน เปรี้ยง กวาดหนนดีไหมเนี่ย อื้อ กวาดหนนละกัน ทน เปรี้ยง โอ้ อยู่ตั้งพันสองร้อยกว่าเมตร ไกลอ่ะ น่าจะมีรถแรงกว่านี้ ช่างเหอะ เราขับรถไหนรถนั้นก็แรงหมดแหละ ถึกกว่าเดิมด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอปรับไอ้นี่ก่อน เออ <coughs> ไอ Option Gameplay ไอ้ hardcore นี่ขอปรับ ไม่เอา เอา normal ก่อนแล้วกัน hardcore ไม่ไหว มันไม่เป็นอันผ่านแน่ ผมยอมแพ้แล้ว เพราะเมื่อกี้ผมเล่นผมตายไปหลายรอบมากกับไอ้แก๊ง Morning Star คิดดูขึ้นห้าดาวแล้วมันมาเป็นฝูง ผมยังไม่มีปืนอะไรเลย โอ้โห ลุมกระหน่ำยิงผมกันมันเลยอะ <coughs> ไอ มุ่งไป ต้องไปสู่แสงสว่าง ดิ้นรนสู่แสงสว่างจากตรงนี้ ก่อนมันจะสายไป เฮ้ยนี่ฝนตกแล้วนี่ จะทำยังไงดีนี่ออกไปก็เปียกแปะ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  เป็นบ้าอะไรเนี่ย อื้อชนเลย อะไรอ่ะ อ๋อ เราต้องเข้ามาใน park นี้ ออก อื้อ อุ้ย น่า สวยงามครับ อ้าว โหยยังสองร้อยกว่าเมตร เอ้ย ไม่น่ารีบทิ้งรถเลย โอ้ เออ พี่พี่น้อง น้องสาวยืมร่มหน่อย ไม่ยืมเหรอ เออ ไม่ให้ยืม เห็นฤทธิ์เดชฮิตแมนยังอะ เอ เอเจนต์สี่เจ็ดเลยนะเฟ้ย เข็ดยัง นี่วิ่งหนี มิดพีท เอ้ย มิดพีท พีท พีทนี่ชื่อเพื่อนเรานะ บางท่านอาจจะสงสัยผมอ่านตรงไหน อ่านไอ้ตรงมุม มุมซ้ายบน เป้าหมายภารกิจที่เราต้องไป ซึ่งเราจะโดรถมอไซค์ไปก่อนคันหนึ่ง อะไร อิทราดา อิทราดา นี่ เอเชียนสี่เจ็ด ขับ ขับมอไซค์ ขับแมงกะไซ เฮ้ย ขับมาไรเดอร์นะเว้ย อย่าให้แปลงร่าง แปลงร่างแล้วเอ็งจะหนาว ปุ้ง ชน และไอ้พีทเพื่อนเราก็จะโผล่มาพร้อมรถคันเก่าๆ <coughs> เอาฝนหยุดตกแล้วเหรอเนี่ย เราต้องไปขึ้นรถของมัน ซึ่งรถมันอยู่นี่ โอ้รถโกโลโกโสมาก พีทเองนี่รสนิยมต่ำมาก ภารกิจแรกก็คือเอารถไปซ่อมและปรับแต่ง ถ้าคุณเป็นผม คุณจะรำคาญเสียงท่อของไอ้นี่มาก น่ารำคาญจริงๆอ่ะ อื้อชน เฮ้ย กวาดถนนดีป่ะเนี่ย กวาดแล้วกัน อื้อชนเขาทำไมอ่ะ อยากรู้ไหมทำไมข้าถึงชนพวกเอง เพราะอะไรอ่ะ เพราะกูรักอ่ะอืม โอ้โห รถแทบไม่เป็นไรเลย อย่ากวาดถนนดีกว่า พื้นที่แคบอยู่ ไปเลยชาวล็อก เมื่อไหร่จะถึงเนี้ย เอาละ แล้วก็มาถึงกันจนได้ ร้านซ่อมรถแอนปรับแต่งรถ อย่างแรกเราต้องเอารถเข้าไป แล้วมันจะบอกให้เรากดปุ่ม E โอ้โห เสียง Color ก่อนเลย Body Color เอาเป็นทั้งคัน สีดำ โห เสื้อเราก็เสื้อสีดำ รวยแล้ว รวยแล้ว เรารวย เรารวย รวยได้ไงก็ไม่รู้ แต่ปรับ ปรับ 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 รถคันไหนที่ผมเอามาแต่งผมจะปรับให้มันเทพหมดเลย เราไม่เน้นว่ารถสวยไม่สวย เราเน้นคุณภาพ อืม อัปเกรด เฮ้ย เรียบร้อย เอ้า อ๋อ กดผิด เราไม่เน้นรถสวยไม่สวย เราเน้นรถดีก็พอ รถดีนี่หมายถึงรถมันดีนะครับ ไม่ใช่รถดีใช้ปรุงแต่งอาหาร โอ้ย เล่นมุกฝืด นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปรี้ยง กดผิด กดชิปจะเป็นการใช้ในตัดนะครับ ในตัดนี่รู้สึกจะเคยบอกตอนพักพาร์ทแรกไปแล้ว ในตัดจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราไปปรับแต่งรถแล้วเท่านั้น หรือไม่ก็ทำการอัปเกรด เอ้ย เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรไม่รู้ช่าง ช่างมัน เอ้ย ใช้ในตัดไปเลย โอ้ รู้แล้วทำไมมันให้เรามาร้านแต่งรถก่อนเป็นลำดับแรก มาเพิ่มในตัดให้รถนั่นเอง เพราะพื้นที่แต่ละพื้นที่นี่ไกลมาก ใช้ในตัดรัวๆเลย โอ้ กลัวอะไร เฮ้ย เฟื่องยิงอะไรของมันวะฟีด อ๋อ ยิงขวดตำรุนนั่นเอง ยอวิ่งไป เฮ้ย เข้ามาในมุมมืด ต้องไปสู่แสงสว่าง ดิ้นรนสู่แสงสว่างจากตรงนี้ ก่อนมันจะสายไป อุ้ย จะร้องอีกเพลงหนึ่งร้องไม่ได้ ระหว่างถึงเราก็เปิดเพลงฟังดีไหม ไม่เอาดีกว่า ขี้เกียจ เนื่องจากไอ้สองตัวนี้มันนั่งร้องเพลงกันอยู่ สบายอารมณ์จริง ถ้าคุณเป็นผม คุณจะได้ยินเสียงมันร้องเพลง แต่อันนี้พวกคุณ พวกคุณพยายามฟังกันเอาเองแล้วกัน เดี๋ยวมันมีให้เราไปแต่งตัวแต่เราจะแต่งอะไรดี เพราะมันให้เราแต่งตัวอย่างน้อยสักอย่างหนึ่ง ใช่เปล่า เออ แต่งตัวแต่งตรงไหนดี มันให้เราแต่งอย่างน้อยตรงหนึ่ง แต่งยังไงดี ฮิตแมน อะไรอะ โอ้โห บัก อ่า หายบักแล้ว แต่งตัวไงดี หัว เฮ้ย ไม่เฟี้ยว มัน เออ ลืมบอก ถ้าคุณฆ่าตัวที่มันสวมหมวกแมวแบบนี้ได้นี่คุณจะได้ แล้วคุณไปเก็บตังค์ที่ตกออกมาจากตัวมันนี่ คุณจะได้ตังค์เยอะมาก บอกแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก นี่หมวกคาวบอย ไม่เอา เออ โอ้ จะแว่นดำไม่ใส่ หาแว่นดำที่มันเฟี้ยวๆดีกว่า เฮ้ย โอ้โห แว่นดำหรือว่าบาร์ เฮ้ย เนี่ยมั้งเฟี้ยวสุดละ color แว่นดำก็ต้องดำ แว่นดำก็ต้องดำ โอ้โห แล้วเราก็ ถอดมันออก เนื่องจาก เอเชียนสี่เจ็ด เขาไม่ใส่แว่นกัน เห็นใส่แว่นถั่วแก่ เอาละ แล้วเราก็จะต้องรีบหนีไป What the ไม่ได้แต่งตัวแล้ว เราต้องฆ่าไอ้นี่ก่อนนะครับ ถึงว่าถึงจะไปไหนมาไหนได้ เอ้ย บึ้ม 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 แบง ไม่ได้จะซื้อของตอนนี้ เฮ้ย มันคุกเข่าให้เรานั่นน่ะ เอื้อศอก ระเบิดยัดปาก อื้อ อร่อยเลย กินโกโก้คันรุ่นใหม่ รุ่น Limited Edition บูม และมันก็บึ้มเป็นโกโก้ครันอะ อะไรอีกอะเนี่ย เออ เร็ว พีท เร็ว ทั้งตำรวจ ทั้ง โอ้โห แน่จริงวะ ถ้าคิดว่าตามได้ก็ตามมา ออนเขามีในตัดนะเฟ้ย โอโด เออ ลืมบอกไป วันนี้ไม่มีอะไรมากินยั่ว เพลงเอ่ย จบ mission นี้แล้วก็พอแล้วเนาะ มันก็น่าจะยาวพอสมควรแล้วล่ะเนาะ ขยับขาให้เป็นรูปตัว เอ็ม อาร์ ออกช้าช้าให้เป็นรูปตัว เอ็ม อารมณ์ดีครับ เล่นเกมไป ร้องเพลงไป เปรี้ยง เออ แล้วก็ลงกระทันหัน อื้อ แล้วเราก็ทิ้งเพื่อนเราไว้ ฮะ แล้วเราก็ถือ Silver Baller คู่ใจ แล้วก็เดินเข้าบ้าน เขาไม่ได้ เกมนี้ไม่ได้เรียก Silver Baller นะ แต่เล่น Hitman นี่ ปืนนี้จะเรียกว่า Silver Baller เก็บปืนก่อน เก็บปืน แล้วก็จบภารกิจกันจนได้ ติ้ง ติ้ง เวลสี่แล้ว เอาล่ะ มีอะไรให้อัพ เอ้ย กดผิด มีอะไรให้อัปเกรดมั่งไหมเอ่ย Combat Ammo Shotgun เพิ่ม รวยแล้ว รวยได้ไงก็ไม่รู้ แต่มีอะไรก็ โอเค ตังเข้าธนาคาร อืม เข้าแล้ว เดี๋ยวขอดูเรื่องหน้าก่อน ภารกิจหน้าภารกิจอะไร Party time อ๋อ ต่อไปเราจะไปยึดตึก โอเค ได้ งั้นก็ขอ เอ๊ะ เข้านอนก่อน เข้านอนแล้ว เด็กดีเข้านอน เอาล่ะ เด็กดีครับ เข้านอนแต่หัวค่ำ อ่า จบการแคสแค่นี้ บ๊าย